อันนี้เนื่องจากเพิ่งซื้อนะคะแล้วก็จะให้ดูว่ามันยาวฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่
แค่ไหนทุกคน
channel Tamm Jai Channel ทำทุกอย่างตามใจรีบกันนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะคะจะมารีวิว Lipstick ตัวหนึ่งที่นัทเพิ่งได้มาใหม่ ก็ไม่ได้เพิ่งหรอกก็ได้มาสักพักนึงแล้วนะคะ ก็คือน้อง Tom Ford คนนี้นะคะ รุ่น Ultra Shine Lip Color นะคะ น้องเขาสามารถที่จะ ให้ความชุ่มชื้นอยู่ทนอยู่นานสีติดทนดีไหมนะคะ แล้วก็ให้สีที่แน่นหรือเปล่านะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับสีที่เราชอบมากนะคะ ก็คือน้องสองคนนี้ นะคะว่ามันแบบเหมือนหรือต่างกันไหมนะ แล้วก็สีเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ยังไงก็ไปดูกันนะคะ ไปได้เลย ชื่อรุ่นของเขานะคะก็คือ Ultra Shine Lip Color นะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็เหลี่ยมๆตามสไตล์ Tom Ford นะคะ TF อยู่นี่ข้างล่างเป็นแบบนี้ อันนี้สีที่เราซื้อมาคือเบอร์ 315 เดี๋ยวขอดูก่อน ใช่สีเบอร์ 315 นะคะ แต่ว่าชื่อสีเขาเนี่ยอ่านยากมากทุกคน เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร นี่นะคะ กล่องก็เป็นประมาณนี้ แท่งละ 2,100 บาทนะคะ <laughs> แล้วก็เบอร์สีกับชื่อสีจะอยู่ข้างบนกล่องนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ช่องนี้จะต้องดู batch code ให้ด้วยนะคะ แบบเขาจะอยู่ใต้กล่องตรงนี้นะคะ อันนี้คือ AA9 อันนี้ก็จะเป็น AA9 อยู่แถวแถวนี้นะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันอยู่แถวแถวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ใต้ตูดนะทุกคนนะ กล่องก็เป็นประมาณนี้ ใครซื้อออนไลน์ ก็ลองดูดีๆนะคะ แล้วก็อันนี้ราคา 2,100 บาทนะทุกคน มาแกะให้ดู จึ้งเปิดออกมามันก็เป็นแบบนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลย แต่เหลี่ยมๆเนี่ยมันเหมาะมากกับการ ใส่เอาไว้ที่ตั้งลิปในบ้านอะมันไม่เหมาะจะเอาไปใส่กระเป๋า <laughs> ใบเล็กๆนะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาใส่กระเป๋าใบเล็กๆอะมันจะเหลี่ยมออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะแบบ มันก็จะคมๆนิดนึงนะ เหลี่ยมๆตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะเจ็บๆนิดนึงนะ <laughs> ทุกคน แล้วเวลาพอใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เวลามีของอะตรงเนี้ยมันก็จะนูนออกมาเป็นเหลี่ยมๆอะเดี๋ยวมันเหมือนกับเหลี่ยมของไอ้ขอบเนี้ย มันจะทิ่มกระเป๋าออกมาเลยอะซึ่งนะไม่ค่อยชอบนะคะ กลัวกระเป๋ามันขาด ก็ แบบอ่ะ อันนี้เนื่องจากเพิ่งซื้อนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่ามันยาวแค่ไหนทุกคน หมุนให้ดูนะคะ นี้เจอดึง มีแค่นี้นะคะ หมดแล้ว นี่ แต่ก็ถือว่าได้มาเยอะเหมือนกันนะ ได้มาเยอะเหมือนกัน หรือเปล่าวะ เขามาในปริมาณ 3.3 กรัมนะคะ มาสวอตสีให้ดู ปาด โอ้ ทาง่ายนะคะมีความแบบหนึบๆมันๆเขาบอกว่านะคะ มาอ่านสรรพคุณกันนิดนึงนะทุกคนเป็นลิปเนื้อครีมนะคะเกลี่ยได้แนบสนิทเม็ดสีชัดเจนคุณภาพสูงให้ริมฝีปากที่เงางามเปล่งประกายสีในกล้องกับสีที่ตานะเห็นเนี่ยใกล้กันมากนะคะใกล้กันมาก เขาเป็นเนื้อครีมจริงๆนะทุกคนมันก็จะมีความหนึบๆนิดนึงไม่ได้ลื่นปื๊ดป๊าดแบบพวกเนื้อน้ำมัน ประมาณนี้ทุกคนสีสวยนะคะว่าสีมันน่ารักนะ สีน่ารักอยู่นะคะแล้วก็เหมาะที่จะเอาไปทา ติ้นทาอะไรก็ยังได้นะคะสีมันไม่ได้เข้มจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปหน้าก็ไม่ได้ดูซีดดูโทรมมากนะคะเอามา สีนี้ นะคะ สีประมาณนี้ซึ่งทาลงบนปากแล้วนะรู้สึก ไม่เยิ้มไม่หนึบไม่เหนอะ ไม่ได้รู้สึกรำคาญและ ปากไม่แห้งคือเพิ่งทาเนี่ยมันไม่รู้หรอกปากแห้งไม่แห้งแต่ว่าใช้มาหลายวันแล้วก็จะบอกว่าปากไม่แห้งให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานดีนะคะแล้วก็สีเนี่ยติดทนนานดีคือกินข้าวเนี่ยมันแน่นอนมันก็ต้องหลุดใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่นะคะมันก็ยังเหลืออยู่ไม่ได้แบบว่าหายไปหมดแบบว่าสุดท้ายแล้วปากซีดมาอะไรเงี้ยมันก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะสีประมาณนี้ตรงกันไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะอ๋อและอันเนี้ยมันคือจริงๆอันเนี้ยมันเป็น รุ่น Ultra Shine นะคะแต่นั้นรู้สึกว่ามัน Shine ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะก็คือมันไม่ได้แบบว่า เลื่อมแบบวิ้งวังอะนะรู้สึกว่าตัวที่มันวิ้งวังมากกว่าก็คือ ลิปตัวที่มีส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยมันจะมีความวิ้งวังมากกว่านะคะแต่อันเนี้ยมันดูเป็นครีมครีมมันดูหนักๆนิดนึงอะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันหนักปากนะทุกคนแต่หมายถึงแบบมันเป็นครีมครีมอะครีมมันก็มีความหนักต่างจากน้ำมันที่แบบเป็นลื่นๆนึกออกใช่ไหมนั่นแหละนะคะแล้วก็ สีนี้นัทก็จะมาหาสีที่ใกล้เคียงกันนะคะสีที่นัทมีที่ใกล้เคียงที่รู้สึกว่ามันออกโทนส้มๆให้ความชุ่มชื้นคล้ายๆกันนะคะก็คือน้องสองคนนี้นะคะ หนึ่งเนี่ยก็คงจะรู้แล้วนะคะ Dior Lip Glow อันนี้แพ็กเกจเก่านะมันใกล้จะหมดแล้ว สีก็เป็นสีนี้นะคะ สีเบอร์4 Coral นะคะ นี่ นะอันนี้เขาก็จะให้ความแบบส้มๆอันนี้คือทาเพื่อบำรุงโดยเฉพาะเลยแหละแล้วก็อีกอันนึงที่นะชอบนะคะก็คือน้อง YSL รุ่นอะไรที่มันหลอดสีทองเนี่ยแหละ นะคะอันนี้สีเบอร์15ชื่อสีจำไม่ได้นะคะแต่สีเบอร์15ก็ สีประมาณนี้ น้องคนนี้ กับ YSL เนี่ยนะชอบมาก ตรงที่กลิ่นมันหอมมากทุกคน ตอนหลังๆก็คือพก Lipstick ไว้ดม อันนี้คือรักมาก รักมานานแล้วนะคะอ่ะนี้นะคะ อันนี้คือเป็นบำรุงแน่ๆใช่ไหมเป็นบำรุงที่มีสีนิดหน่อย เป็นบำรุงแน่ๆ Dior แต่ว่าน้อง Tom Ford กับน้อง YSL อันนี้นะคะ มันจะมีความใกล้เคียงกันตรงที่ คือเขาเป็น Lipstick ที่มี สีและมีความบำรุงให้มันชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นบำรุงโดยแท้เหมือนน้อง Dior อันกลางนะคะ มันก็จะให้เนื้อที่ต่างกันนะสองตัวนี้ อันนี้มันก็จะเป็นครีมก็จะมีความแบบหนึบหนึบนิดนึงตามสไตล์ครีมนะ แล้วก็อันนี้มันก็จะมีความเป็นน้ำมันก็จะมีความลื่นๆนิดนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะทุกคน ส่วนน้อง Dior คนนี้ก็เป็นบำรุงโดยแท้ แต่ว่ามีสี แต่ทั้ง3อัน กลิ่นดีมากนะคะ แล้วก็สีติดทนดีมาก ชุ่มชื้นดีมากนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบอันไหน สีก็ประมาณนี้น่ารักทั้ง3อันเลยทุกคน น่ารักทั้งหมดเลยนะคะ อุ๊ย สีเล็บวันนี้ก็เข้าด้วยทุกคนเข้ากันนะคะ ให้ดูสีนานๆเพราะเราชอบมากนะ นี่นะคะ เผื่อใครจะแบบเปรียบเทียบกันแล้วอยากได้สีไหน ส่วนตัวเราชอบทั้งหมด รักทุกสีเลยนะคะ เป็นสีที่ทาเดียวๆรอด แบบคนปากแห้งรอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ทาพวกนี้ตอนเช้า แล้วลืมพก Lipstick ไป ลืมพกลิปมันไป คือทารอบเดียวอะ่ะ มันอยู่ได้ถึงเย็น ถามว่าความชุ่มชื้น มันหายไปไหม หายไปบ้าง สีหายไปไหม แน่นอนว่ามันหายไปบ้างนะคะ แต่ว่าทั้ง3อันนี้ยังเหลืออยู่ แล้วก็ ไม่ซีดไม่โทรมก็แล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าทาครั้งแรกตอนเช้า แล้วทั้งวันไม่ได้ทาอะไรเลย กินข้าว ปากเนี่ย แห้งไม่มากนะคะ แล้วก็สีเนี่ย สีปากเนี่ยก็ไม่ซีดมากทุกคน ทาครั้งเดียวก็อยู่ เป็นอะไรที่แบบดีมากทุกคน ดีมาก โอเคนะ โอเค วันนี้ก็มาแค่นี้สั้นๆง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นะ ก็ ลืมใส่คอนแทค